ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ เกียรติยศเลื่องลือ ข้าคือทหารปืนใหญ่
ชาชน และรักษาผลประโยชน์ของชาติ
กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบก เฉพาะที่ 253/27 ลง 5 พฤศจิกายน 2527 โดยบรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอัตราอนุมัติเป็นหน่วยพร้อมรบระดับ 2 จึงถือเอาวันที่ 5 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันสถาปนาของหน่วย โดยจัดตั้งหน่วยขึ้นตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ 6-25 เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 การจัดของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 โดยหน่วยแรกที่จะตั้งคือ กองร้อยปืนใหญ่ที่ 1 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 โดยจัดหน่วยตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ 6-27 ต่อมาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2528 ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งกองบังคับการกองพัน กองร้อยกองบังคับการและบริการ 16 ตุลาคม 2533 ได้รับอนุมัติจัดตั้งกองร้อยปืนใหญ่ที่ 2 และกองร้อยปืนใหญ่ที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 มีหน่วยขึ้นตรงอยู่ 4 กองร้อยประกอบด้วย กองบังคับการกองพัน กองร้อยกองบังคับการและบริการ กองร้อยปืนใหญ่ที่ 1 กองร้อยปืนใหญ่ที่ 2 และกองร้อยปืนใหญ่ที่ 3 ภารกิจของหน่วยทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่ช่วยโดยตรงต่อกรมทหารราบ การแบ่งมอบเป็นพันปอในอัตราของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 อาวุธประจำหน่วยใช้ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตร M101A1 ดำเนินกลยุทธ์อย่างแม่นยำต่อเนื่องและทันเวลา รับผิดชอบเขตพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี ทางด้านจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ เมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 เวลา 15 นาฬิกา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล โดย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้กับหน่วย ณ พระที่นั่งชุมสาย บริเวณสนามหน้าศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง โดย พันโทวิทยาสาแก่ทอง เป็นผู้รับพระราชทาน รายนามผู้บังคับบัญชามีทั้งหมด 7 ท่าน โดยมี พันโทอิทธิพลกนากาไสย ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับกองพันเป็นท่านแรก ปัจจุบัน มีพันโทไพรรัตน์ดาสดาเป็นผู้บังคับกองพันลำดับที่ 7 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน งานปฏิบัติการสำคัญด้านการฝึก เกียรติประวัติด้านการฝึกของหน่วย 1. การประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2535 มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม 2. เข้ารับการประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2538 โดยคณะกรรมการของศูนย์การทหารปืนใหญ่ มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก 3. การตรวจสอบการประเมินผล การฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2539 มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก 4. เข้ารับการตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อยผสม ณ ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบก โดยคณะกรรมการศูนย์การทหารปืนใหญ่ มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดี 5. การประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2543 โดยคณะกรรมการของศูนย์การทหารปืนใหญ่ มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม 6. การประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2544 โดยคณะกรรมการของศูนย์การทหารปืนใหญ่ มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก 7. การประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ประจำปีพุทธศักราช 2547 โดยคณะกรรมการของศูนย์การทหารปืนใหญ่ มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมาก การพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและประสิทธิภาพของหน่วยทหารกองทัพบก กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 อยู่ในเกณฑ์ดีมากมาโดยตลอดในทุกครั้งที่หน่วยรับการตรวจและประเมินผลจากคณะกรรมการของกองทัพบก การปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศหน่วยได้ปฏิบัติภารกิจออกสนามชายแดนในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษที่สำคัญดังต่อไปนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ 1 ชุดควบคุมปืนใหญ่และ 1 กองร้อยปืนใหญ่สนาม ออกปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามพื้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2549 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติราชการสนามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2555 จัด1กองร้อยปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามตามแผนปฏิบัติการ 512 ของกองทัพภาคที่ 2 บริเวณเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน จัด1หมวดปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์และ1หมวดปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จากเกียรติประวัติอันดีงามที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่า หน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยที่สำคัญหน่วยหนึ่งของกองทัพบก ที่ผู้บังคับบัญชา ให้ความไว้วางใจ แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของหน่วย และความภาคภูมิใจของเรา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยที่มีศักยภาพพร้อมพัฒนาในทุกด้าน ดังวิสัยทัศน์ของหน่วย ที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานตามภารกิจ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ พร้อมกับพัฒนาศักยภาพกำลังพล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง